ว้าวคุณ เอฟ บี ทันตเทพเหรอ ทันตเทพหรือทันตแพทย์อนันต์ อะไรก็ได้ลุงเนี่ยอะไรก็ได้นะครับ ฟังแล้วรู้สึกประชอบชอบมากๆเลยมีความสงบ ลึกเยือกเย็นเป็นกลางแล้วก็ว่างเปล่าหรือเปล่าครับ <laughs> ขออนุญาตได้ไหมล่ะ เล่าให้ฟังหน่อยนะมันคืออะไรกัน ก่อนอื่นต้องบอกว่ามนุษย์ในโลกนี้ เจ็ดแปดพันล้านคนน่ะไม่มีทางเหมือนกันได้หรอกครับ นี่ข้อที่หนึ่ง นะ สิ่งที่ลุงทำเนี่ยลุงบอกว่าเป็นองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด เป็นการค้นพบได้ด้วยตัวเอง ซึ่งมาอยู่ภายในตัวมนุษย์ทุกคนทุกท่าน นะ ทางคุณ เอฟ บี ก็มีอยู่แล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับลุงมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินอีกต่างหากสิ่งนั้นคือ พลังงานบริสุทธิ์นี่เองครับผม โอเคนะ พลังงานบริสุทธิ์ครับ นะ ทำไม พอเวลา ภาษาลุง acting ของลุง เข้าหูเข้าตาใช่ไหมล่ะ เออ ทำไมมันถึงกลมกล่อมด้วยเสียง ถ้าภาษาของพระศาสดา ก็จะบอกว่านั่นคือการเข้าถึง เข้าถึง อะไรล่ะ ที่พระศาสดานั้นๆอ้างถึงกล่าวถึง แน่ถ้าพระศาสดาจะเป็นอย่างนั้นครับผม เราไม่ใช่ตรงนั้น ใช่ไหมฮะแต่เราเข้าใจของเราดีว่านี่คือพลังงานบริสุทธิ์ นะทางฮู นะองค์การอนามัยโลกเขาบอกว่านี่แหละคือ internal energy แปลว่า energy หรือพลังงานนี่มันอยู่ภายในตัวของเราทุกๆคน ว่าใครล่ะสามารถจะดูดดึงออกมาใช้ได้อย่าง อย่างดีและมีประสิทธิภาพสูงคือออกมาได้กี่เปอร์เซ็นต์สำหรับลุงเอามาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เกินต่างหากเพราะฉะนั้นพอเวลาปล่อยผ่านเสียงปุ๊บเนี่ยมันจะไหลลึกลื่นเลยเนี่ย ตรงนี้นะจะนำเข้าสู่อะไร แม่ขออนุญาตนิดหนึ่งได้ไหม จากโลกีสู่โลกุตจ้า พอใจไหมครับคำอธิบายอย่างนี้ นะครับผมจบข่าวครับ